นะครับผมอยู่หลังเกมนะครับซุปเปอร์เล็กได้แชมป์มาแล้วนะครับนี่เสี่ยโบ๊ทถือเงินอยู่100,000 บาทนะครับกำลังจะมอบให้กับเสี่ยกำลังจะมอบเสี่ยโบ๊ทนี่กำลังจะมอบนะครับ เงินรางวัลนะครับค่าเข็มขัดแชมป์100,000 บาทครับชมไปครับนี่ครับ เต็มเงินไว้แล้วครับ
นี่เงินรางวัล100,000 บาท
มาครับซุปเปอร์เล็กมาแล้วครับเป็นแชมป์ทรูโฟร์ยู
100,000 บาท
100,000 บาทครับ รับแน่ๆครับ
สรุปมึงได้ทั้งหมด200,000นะเนี่ย
เมื่อกี้เสี่ยโบ๊ทบอกว่าได้200,000
ค่าตัว100,000
อ๋อ
แล้วก็วันนี้ก็ได้รางวัลเข็มขัดอีก100,000
ครับ
นะครับก็เป็น200,000
ตอนเกมชกเห็นเสี่ยโบ๊ทนั่งลุ้นอยู่ที่มุมแบบ
ผมดูทั้งคู่แหละเชียร์ทั้งคู่แหละเพราะว่ามันก็น้องทั้งคู่นะครับแต่ว่า
ครับ ครับ
ประเด็นคือไอ้เนี่ยมันจะเลิกมวย ผมไม่ตามมันกลับมาชก
คือบอกเสี่ยโบ๊ทว่าเลิกแล้ว
มันจะเลิก
อ่าฮะ
เพราะว่ามันถูกถอนไป6ไฟต์รวด ONE Championship ไม่จัดมา6ไฟต์รวด
ครับ
มันก็เลยรู้สึกว่ามันจะงองแงแล้วจะเลิกแล้วถ้าไฟต์นี้มันไม่ได้ชกอ่ะมันเลิกแน่ นี่คือเหตุผลว่าทำไมผมต้องจัดวันนี้ หลายคนบอกว่าเสี่ยโบ๊ทไม่ยอมจัดซุปเปอร์เล็กเลยถามมันดูว่าผมไม่จัดมาเหรอ
ใช่ครับเสี่ยพยายามหารายการให้ตลอดแหละ
แล้วในวันจะได้ไปชกอีกไหมครับ
คือปัญหาเนี่ยผมบอกอย่างนี้อธิบายก่อนว่าที่ไม่ได้จัดมาปีนึงเนี่ยเพราะว่าเขามุ่งมั่นอยากจะชิงแชมป์โลก ONE
จากวัน
เขาอยากจะต่อย ONE มาก
แล้วก็เสี่ยป้อนรายการให้2รายการก็ขอเสียพักเลยช่วง
เขาบอกขอพักเลย
ปีใหม่
ก็คือไม่ต่อยเลยขอไปวันอย่างเดียว
ไม่เขาบอกจะต่อย ONE อย่างเดียว
ครับ
ผมก็ต้องอ่ะในเมื่อเขาอยากจะต่อย ONE ผมก็ปล่อยให้เขา1 ปีแต่ว่าคือมันไม่ได้ชก แล้วไฟเนี้ยมันบอกว่า งองแงจะไม่ชกแล้วผมจะเลิกแล้วครับเสี่ยผมอย่างนั้นอย่างนี้ร้องไห้ 3-4 รอบ ต้องไปตามมันกลับมาชก
ครับประโยคไหนครับน้องที่เสี่ยโบ๊ทพูดแล้วทำให้รู้สึกเฮ้ยกูต้องสู้กูต้องไปต่อ
เสี่ยก็ให้กำลังใจตลอดเสี่ยพยายามหารายการให้ตลอดครับก็ถึงแบบว่าอยู่กับเสี่ยก็รักเสี่ยเหมือนเดิมนะครับการจริงๆบอกว่าเสี่ยเขาก็พยายามหารายการให้บางคนแฟนมวยเขาก็หาว่าทำไมเสี่ยไม่จัดให้ชกอะไรเงี้ยแต่ประเด็นคือเสี่ยหารายการให้ชกครับมันมีอยู่ช่วง2รายการช่วงปลายธันวาเสี่ยยื่นรายการให้2รายการแต่ว่าช่วงนั้นผมปฏิเสธเสี่ยไปว่าเพราะว่าผมขอพักร่างกายว่าผมซ้อมมานานแล้วครับ
เพราะ ตอนนั้นจะชิงแชมป์โลกด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ก็มีรายการแล้วครับเขาจะได้ชก World Grand Prix ของ ONE Championship นั่นแหละ
เมื่อไหร่ครับ
นะครับ น่าจะเป็นเดือนพฤษภาคม
ได้ยินแว่วๆว่ามีรถถังด้วย
ไม่รู้เหมือนกันมีคนเหรอโอ้โห
รุ่นของซุปเปอร์เล็ก ใช่ครับผม มีรถถังด้วย
มีรถถังด้วยเหรอ
โอ
มีรถถัง้มีไมเคิลซาวาสมีหลายคนเหมือนกันนะ
ครับถ้าเขาว่าซุปเปอร์เล็กที่ไฟต์นี้ไฟต์สุดท้ายในไทยก่อนจะไป World Grand Prix ใช่ไหมครับ
ก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับคิดว่าคงจะไปต่อย World Grand Prix แล้วก็ไปเอารางวัลใหญ่จาก
ครับ
ONE Championship ก็ขอบคุณพี่ชาตรีด้วยแล้วกันนะครับที่จะเปิดโอกาสให้ซุปเล็กมาต่อยไฟต์นี้นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการ
ครับ
warm up ร่างกายเพราะว่าไม่ได้ชกมาปีหนึ่งแล้ว
ครับ
ก็คิดว่าคงจะไปต่อยใน ONE Championship น่าจะสนุกเพราะร่างกายวันนี้ก็ยังดูดีมากๆนะครับ
กติกาอะไรครับเสี่ย
มวยไทยป่ะ
ใช่ครับมวยไทย
มวยไทยมวยไทยมวยไทย
ผู้สนับสนุนนะครับเสี่ยโบ๊ท
ครับผม
ครับ
นี่ก็เป็นน้องรักที่ก็มาช่วยกันเนาะ
เป็นยังไงครับฟอร์มซุปเปอร์เล็กวันนี้
พี่แม็กน้องเกือบเลิกไปแล้วนะ
ก็คุยกับน้องเขาแล้วฮะตั้งแต่ก่อนต่อยตั้งแต่โทรไปคุยแล้วเขาบอกแพ้ชนะไม่เป็นไรฮะก็คือเรากีฬาไงแพ้ชนะไม่ซีเรียสเลยขอให้เต็มที่อย่างเดียวแต่ผมก็เชื่อมือเขาฮะ
ครับ
แต่ก็มีรางวัลพิเศษให้เขาหน่อยหนึ่งฮะ
วันนี้ ครับผม
เท่าไหร่พี่แม็ก
โอ้ย
น้อยนึงนะครับ
เท่าไหร่พี่
50,000ครับ
50,000นะครับ
50,000นี่ไม่หน่อยนะครับบ้านผมนี่เรียกมาคือมานะ
สรุปวันนี้ไม่ได้250,000
ก็บอกแล้วพี่บอกแล้วแพ้ชนะพี่ให้เท่านี้วันนี้
250,000 ครับอ่ะซุปเปอร์เล็กพูดอะไรกับเสี่ยโบ๊ทพูดอะไรกับลูกพี่หน่อย
ก็เสี่ยโบ๊ทครับวันนี้ที่ให้เงินอาชีพผมแล้วก็เงินรางวัลผมดีใจมากครับ ก็ผมก็รอรายการมานานครับ ก็เหมือนเดิมครับเสี่ยให้รายการตลอด แต่ผมก็มุ่งมั่นที่จะอยากชก ONE เพื่อพิสูจน์ตัวเองเหมือนกันครับ
World
ต่อไปนี้จะเลิกงอแงยัง
ก็เลิกแล้วครับ แต่ว่าก็จะมุ่งมั่นในวันต่อไปครับ
เอาแชมป์ ONE World Grand Prix ให้ได้
เอาแชมป์ให้ เอาแชมป์ให้พี่ให้ ได้นะ
World Grand Prix คิดว่าถ้าเจอรถถังนี่เป็นไงใน ONE Championship
คิดว่าน่าจะสนุกแน่นอนครับ เพราะว่าผมพยายามวางแผนในตัวเองชกให้ในกติกา ONE นะผมพยายามกำลังพยายามอยู่ครับในการขึ้นมวยไทยผมก็ซ้อมในรูปแบบของคิกบ็อกซิ่งตลอดแล้วก็พอดีมา ทางพี่ฮอตคุณมาบอกก็เลยแบบว่าซ้อมใน ต่อยมวยกลางปีในกติกามวยไทยผมก็ซ้อม
พฤษภาคม
ใช่ครับ
ถ้าได้แชมป์แล้วกลับมาเอาแชมป์ที่พี่ต่อเลยเดี๋ยวพี่ให้รางวัลพี่ต่อ
ครับผม ครับ ครับเสี่ยโบ๊ทสุดท้ายฝากอะไรถึงแฟนมวยที่ติดตามผลงานศึกเพชรยินดีมวยวันศุกร์แล้วก็ติดตามผลงานซุปเปอร์เล็กหน่อยครับผม
ก็จริงๆวันนี้ตั้งใจว่าจะจัดรายการใหญ่นะครับจะเก็บแบบ500 บาทแต่ว่าเนื่องด้วยมวยมันเปลี่ยนเยอะมากก็ต้องขอโทษแฟนมวยด้วยที่วันนี้ทำไม่สำเร็จดังใจหวังแต่ว่า5 พฤษภาคมได้ดู พี่เขยมัน 3A แน่นอน 3A ชกแน่วันที่5 พฤษภาคมนี้กับธงน้อยแล้วก็8คู่เอกเลยครับเก็บ500 บาทกับ 1,000 บาทฟรี ATK ตั้งใจไว้แล้วนะครับก็เป็นรายการพิเศษอยากให้ทุกคนได้ดูกัน
ครับ ครับผมขอบคุณเสี่ยโบ๊ทแล้วก็ขอบคุณเสี่ยแม็กครับผม
ครับเสี่ยโบ๊ทนะครับเสี่ยแม็กนะครับแล้วก็ซุปเปอร์เล็กนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องนะครับสวัสดีครับ